ฉันสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต ฉันจะทำงานที่ฉันรัก ฉันจะมีบ้านหลังใหญ่ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ และฉันจะไม่ยอมให้ตัวเองอดอยากอีกเด็ดขาด ทำยังไงถึงจะรวยได้ เชื่อว่ามีหลายท่านอยากจะรู้ว่าทำอย่างไรถึงจะรวยได้ ตามหลักพระพุทธศาสนา เหตุทำให้คนรวยนั้น เป็นเพราะในอดีตชาติก่อน ทำบุญทำทานไว้เยอะค่ะ ก็เป็นเหตุให้ในชาตินี้รวยได้ มีบางคนเป็นนักบริหาร รับจ้างไปบริหารบริษัทให้เขา เจ้าของก็รวยเอารวยเอา แต่พอมาตั้งบริษัทเองกลับไม่ประสบความสำเร็จ ถามว่าเป็นเพราะอะไร แม้เขาฉลาดก็จริง ความสามารถสูงก็จริง แต่ในอดีตชาติทำบุญให้ทานมาน้อยไปหน่อย บุญในตัวจึงมีไม่มากพอที่จะทำให้รวยขึ้นมามากๆได้ ถามว่าตอนทำงานให้เขาแล้วเขารวยได้ เพราะเจ้าของเขามีฝีมือสู้นักบริหารไม่ได้ แต่เขาผู้นั้นทำทานไว้เยอะ ต้องอาศัยบุญเข้ามาเชื่อมต่อกัน งานจึงประสบความสำเร็จได้ เราอย่าไปคิดนะคะว่า เหตุในอดีตนั้นแก้ไม่ได้จะทำอย่างไรดี เราต้องตั้งใจสะสมบุญตั้งแต่วันนี้ จะได้เป็นเหตุในอดีตสำหรับเราต่อไปในวันหน้าค่ะ และมีอีกสิ่งหนึ่ง คือเหตุในปัจจุบัน เราจะต้องมีหัวใจเศรษฐี พระพุทธเจ้าท่านให้หลักการไว้ว่า คนจะรวยได้ต้องมีองค์ประกอบสี่ประการ คือ อุอากะสะ อุ ย่อมาจากอุฏฐานสัมปทา แปลว่ารู้จักหา หาทรัพย์เป็น ซึ่งข้อนี้หลายๆท่านมักจะเข้าใจกันอยู่แล้วนะคะว่าจะรวยได้ต้องหาเงินเป็น ต่อมา อา ย่อมาจากอารักขสัมปทา แปลว่ารู้จักเก็บ คือหาเป็นแล้วต้องเก็บเป็นด้วย ถ้าหาเก่งแต่เก็บไม่เป็น มันก็ไม่รวย เหมือนเอาฉลอมตักน้ำ อยู่ในน้ำมีน้ำเยอะแยะ แต่พอยกขึ้นมาน้ำรั่วออกหมด เหลือติดฉลอมแค่ไม่กี่หยดเท่านั้นเอง คนหาเงินเก่ง แต่เก็บเงินไม่เป็น ก็เหมือนฉลอมตักน้ำค่ะ แต่ถ้าเก็บเป็นแล้วก็ แม้หาได้ไม่มาก ก็เก็บได้เต็มเม็ดเต็มหน่วย เหมือนเอาขันตักน้ำ รักษาน้ำได้เต็มบริบูรณ์หลายขัน สักพักเดี๋ยวโอ่งก็เต็มได้เหมือนกันค่ะ กะ ย่อมาจากกัลยาณมิตรตา แปลว่า รู้จักคบคนดีเป็นมิตร หรือการสร้าง connection หรือสายสัมพันธ์ที่พบเจอแต่คนดีๆ เพื่อนร่วมงานที่ดี และมีความจริงใจกับเรา ไม่นำเราไปในทางที่เสื่อมเสียค่ะ และสะ ย่อมาจากสมชีวิตา แปลว่ารู้จักใช้ มีทรัพย์แล้วใช้ให้เป็น ใช้อย่างพอเหมาะพอสมไม่ฟุ่มเฟือยจนเกินไป ให้เราสามารถอยู่บนโลกนี้ได้อย่างมีความสุข และในวันนี้ KORAPI ได้มีอีกเคล็ดลับหนึ่ง ที่ถือว่าเป็นคำมงคล เป็นคำพูดที่ดึงดูดเงิน ที่หากท่านใดมีเวลาควรพูดทุกวัน เพื่อเป็นการบอกจิตเตือนตนเองให้ร่ำรวยค่ะ เปรียบดั่งคำโบราณที่ท่านว่า คิดสิ่งใดก็ย่อมได้สิ่งนั้น ซึ่งมันก็เป็นความจริงนะคะ ลองคิดดูค่ะว่า ถ้าทุกวันนี้เราบอกตัวเองว่า เรามันจน เรามันไม่มีค่า เรามันล้มเหลว สักพักเราก็จะกลายเป็นแบบนี้แหละค่ะ ดังนั้นไม่ต้องไปโทษโชคชะตา แต่ให้โทษความเชื่อและคำพูดของตัวเราก่อน ที่เราจะดึงดูดให้ทุกอย่างไปเป็นแบบนั้น แล้วคำมงคลที่ควรพูดทุกวันมีอะไรบ้าง ถ้าอยากจะเปลี่ยนตัวเองให้ร่ำรวย ก่อนอื่นท่านต้องหยุดพูดคำพูดไม่เป็นมงคลที่ทำให้ไม่มีเงินก่อนนะคะ เพราะคำพูดสามารถกำหนดชะตาของเราได้ แม้แต่จะคิดในใจก็ห้ามเด็ดขาดนะคะ เพราะว่ายิ่งเราพูดแล้วก็เชื่อแบบนั้น มันก็จะยิ่งดึงดูดให้ชีวิตของเรากลายเป็นแบบนั้นจริงๆค่ะ และคำพูดแย่ๆเหล่านั้น ยกตัวอย่างเช่น ทำไมฉันถึงเกิดมาจน คำพูดแบบนี้ล่ะค่ะ ที่จะฝังอยู่ในหัวแล้วก็สะกดจิตเราไม่ให้รวยสักที ไม่ว่าเราจะทำมาค้าขายอะไรก็ไม่ขึ้น เพราะเราเชื่อแล้วว่าสุดท้ายตัวเราเองก็ต้องยากจน ดังนั้นต้องเลิกคิดคำนี้นะคะ ทำไมไม่รวยเหมือนเขาสักที คำที่สองนี้นะคะ หลายท่านก็มักจะชอบบ่นกับเพื่อน ครอบครัว แอดมินเองก็เคยค่ะ แต่หากทำได้ให้เลิกพูด เพราะยิ่งเราบ่นก็จะทำให้เราน้อยเนื้อต่ำใจ ไม่มีพลังที่จะไปต่อสู้ค่ะ เฮ้อ ไม่มีเงินใช้เลย ประโยคนี้ยิ่งมักจะได้ยินบ่อยนะคะ แล้วถ้าใครได้ยินคนพูดแบบนี้ ก็อย่าไปคิดตามหรือไปบ่นตาม ให้รู้ว่าคำพูดเหล่านี้กำลังตอกย้ำความยากจนของเราอยู่ ยิ่งพูดยิ่งไม่รวย แต่ถ้าอยากจะพูดจริงๆนะคะ ให้พูดประมาณว่า จัดสรรเงินไม่ลงตัว ก็จะฟังดูดีกว่าค่ะ และสุดท้าย ชีวิตไม่มีทางเลือกเลย คำพูดนี้ถ้าเลือกได้ ห้ามพูดเด็ดขาดนะคะ เพราะว่าชีวิตไม่มีทางเลือก ก็คือไม่มีทางออกเลย ซึ่งมันไม่เป็นความจริงค่ะ ชีวิตของเรานั้นมีทางเลือกเสมอ อยู่ที่ว่าเราจะเลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองหรือเปล่า เก้าคำมงคลที่ควรพูดทุกวัน ทำจิตใจให้มั่งคั่งร่ำรวย หลังจากที่คุณผู้ชมก็ทราบแล้วนะคะว่าคำไหนเป็นคำต้องห้าม แล้วก็คำไหนที่ทำให้เรายากจน ต่อไปนะคะ เราจะมาพูดคำที่เป็นมงคลที่ควรพูดทุกวันเพื่อสร้างกำลังใจ บอกตัวเองให้ร่ำรวย ให้ทำทุกวันนะคะ โดยเรามาเริ่มจากข้อที่หนึ่ง วันนี้เป็นวันดี วันนี้เป็นวันที่ฉันลุกขึ้นสู้ จนสำเร็จดังหวัง และได้ทุกอย่างที่ต้องการ คำนี้นะคะเป็นสิ่งที่เราควรบอกกับตัวเองอย่างแรกหลังจากลืมตา แล้วก็ตื่นนอน หรือทุกครั้งที่เข้าห้องน้ำ แล้วมองเห็นตัวเองในกระจก หรือก่อนออกจากบ้าน ให้เราพูดให้กำลังใจตัวเองเสมอ เราต้องเชื่อว่าวันนี้เป็นวันที่ดี แล้วทุกอย่างจะดีตามความคิดของเราเองค่ะ สอง ฉันเป็นคนเข้มแข็ง เก่งและฉลาด ฉันสามารถเอาตัวรอดได้ทุกสถานการณ์ คำพูดนี้สามารถใช้พูดสั่งตัวเองในทุกครั้ง เวลาที่เราเจอกับปัญหา ให้เชื่อเสมอนะคะว่า ปัญหาทุกอย่างมีทางแก้ อย่านั่งโทษตัวเองว่าทำไมต้องเกิดปัญหา ให้มองว่าทำยังไงเราถึงจะแก้ปัญหาได้ แล้วให้เชื่อมั่นนะคะว่า เราสามารถเอาอยู่ในทุกสถานการณ์ เราทำได้อยู่แล้ว สาม ฉันไม่เคยกลัวอุปสรรค เพราะมันทำให้ฉันเก่งขึ้น ยิ่งล้มเหลว ฉันยิ่งสำเร็จ เวลาที่เรารู้สึกท้อแท้ เวลาที่เจอกับอุปสรรค และปัญหาที่ยากจะแก้ไข ให้เราตั้งสติ แล้วก็ท่องไว้เสมอนะคะว่า ความสำเร็จอยู่อีกไม่ไกล เพราะอุปสรรคนั้นเป็นของคู่กับความสำเร็จ ทุกคนที่ประสบความสำเร็จแล้ว ล้วนต้องผ่านความยากลำบากและความล้มเหลวกันทั้งนั้นค่ะ ดังนั้นถ้าเราทำอะไรแล้วล้มเหลว แล้วสักวันหนึ่งเราจะต้องสำเร็จในภายภาคหน้า สี่ ฉันไม่เชื่อว่า ฉันทำไม่ได้ เพราะฉันรู้ว่าฉันสามารถทำได้ทุกอย่างที่ต้องการ ขอให้เราเก็บคำพูดนี้ไว้สู้กับความกลัวภายในจิตใจของเรา และใช้ในเวลาที่เราต้องการจะทำสิ่งใหม่ๆ ให้เรารู้เสมอนะคะว่า ความกลัวจะเกิดขึ้นตามธรรมชาติ เพราะว่าเราเองไม่รู้ว่าอะไรจะเกิดขึ้น คาดเดาไม่ได้ ดังนั้นเราก็มักจะกลัวว่าจะทำอะไรก็กลัวจะทำไม่สำเร็จ ห้า ฉันมีอำนาจกำหนดชีวิตของตัวเอง ฉันจะกำหนดให้ชีวิตต่อจากนี้ มีแต่ความสุขและความสมหวัง ประโยคนี้สามารถพูดได้ทุกวันแล้วก็ทุกเวลาที่เครียดนะคะ หยุดคิดว่าโชคชะตากำหนดชีวิตเราให้ย่ำแย่และยากจน ส่วนหนึ่งก็มาจากการกระทำของตัวเราเองเช่นเดียวกัน ดังนั้นถ้าอยากร่ำรวยและมีความสุข เราต้องอนุญาตให้ตัวเองมีความสุขในแบบที่เราเป็นไปได้นะคะ และความสุขความสำเร็จก็จะบังเกิดขึ้นมาในชีวิตของเราค่ะ หก ฉันสามารถเลือกสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต ฉันจะทำงานที่ฉันรัก ฉันจะมีบ้านหลังใหญ่ มีเงินใช้ไม่ขาดมือ และฉันจะไม่ยอมให้ตัวเองอดอยากอีกเด็ดขาด คำพูดนี้ แอดมินอยากจะบอกว่าควรพูดทุกวัน และอย่าเชื่อว่าชีวิตของเราไม่มีทางเลือก เราสามารถเลือกทางเลือกได้เสมอ เลือกคบกับคนที่ดี เลือกคบกับคนที่เห็นคุณค่าของเรา ถ้าเราเลือกแบบนั้นเราจะมีอำนาจกำหนดทุกอย่างในชีวิตของตัวเราเองได้ค่ะ ดังนั้นควรเลือกแต่สิ่งดีๆที่เกิดขึ้นกับตัวเรา สิ่งไหนไม่ดีก็ให้หลีกเลี่ยงไปค่ะ เจ็ด ฉันเป็นที่รักของทุกคน เพราะฉันเป็นคนดี ฉันเป็นตัวของตัวเอง และทุกคนรักในสิ่งที่ฉันเป็น ฉันสามารถแบ่งปันความสุขให้คนที่ฉันรักได้ในทุกวัน ประโยคนี้ถือเป็นอีกหนึ่งคำมงคลที่ควรพูดทุกวันค่ะ เพราะแค่ได้ฟังนะคะ ก็รู้สึกใจฟูขึ้นมาเลยค่ะ ดังนั้นก่อนออกจากบ้าน ก่อนไปทำงาน หรือจะทำสิ่งใดก็ตาม ให้เชื่อเสมอนะคะว่าเราทุกคนมีคุณค่า เรามีเสน่ห์ในแบบของเรา และเป็นที่รักของคนรอบข้าง ยิ้มให้กับตัวเอง แล้วจะมีพลัง แล้วทุกอย่างจะดีขึ้นค่ะ แปด ขอบคุณทุกอย่างที่ผ่านเข้ามาในชีวิต ไม่ว่าดีหรือร้าย เพราะทุกอย่างหล่อหลอมให้ฉันเป็นคนเข้มแข็งและเก่งขึ้นในทุกวัน เมื่อไหร่ที่เราเจอกับปัญหา เจอกับเรื่องที่ทำให้เราเสียใจทุกข์ใจ ให้ลองใช้คำพูดเหล่านี้บอกตัวเองนะคะ แล้วก็ยิ้มสู้ ทุกอย่างที่เกิดขึ้น ไม่ว่าจะเลวร้ายสักแค่ไหน มันเกิดขึ้นเพราะว่ามีเหตุผลเสมอค่ะ และอีกเหตุผลหนึ่งก็ทำให้เราได้เติบโต และได้เรียนรู้ ได้กลายเป็นคนที่เข้มแข็งขึ้น ดังนั้นไม่ต้องคิดมากกับสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เก็บมันเป็นบทเรียน แล้วก็นำสิ่งเหล่านี้ไปพัฒนาตนเองให้ดีขึ้นทุกครั้งที่เราพลาดพลั้งค่ะ และ เก้า ขอบคุณตัวฉันเอง ขอบคุณที่อยู่เคียงข้างฉันตลอดเวลา ขอบคุณที่อดทน ขอบคุณที่ขยัน ขอบคุณที่ไม่ยอมแพ้ และต่อสู้จนสำเร็จในทุกอย่างที่ต้องการ คำนี้ต้องพูดทุกวันถ้าทำได้นะคะ เพราะว่าเป็นการให้กำลังใจ เป็นการขอบคุณตัวของเราเอง ว่ากว่าที่เราจะมีวันนี้มา เราต้องผ่านหลายๆสิ่งหลายๆอย่าง มีทั้งน้ำตา มีทั้งเสียงหัวเราะ มีทั้งร้องไห้ มีทั้งอับอาย แต่เราก็ผ่านมาได้ ก็เพราะว่าตัวเราเองเป็นอันดับแรกที่เป็นเพื่อนที่ดีที่สุดของเรา แล้วเราอดทนสู้ ดังนั้นเราต้องขอบคุณตัวเองก่อน และอีกสิ่งหนึ่งที่สำคัญ ไม่ว่าเราจะเคยผิดพลาดล้มเหลวเพียงใด อันดับแรกนะคะ ต้องให้อภัยตัวเองและขอบคุณที่เราสามารถมีทุกวันนี้ได้ เพราะความเก่ง ความกล้าหาญของตัวเราเองค่ะ และเราจะเก่งยิ่งขึ้น เพราะว่าตัวเราเองไม่ใช่เพราะใครนะคะ แอดมินขอเป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบนะคะ และขอขอบคุณข้อมูลดีๆจากพระนพดล สิริวังโส และข้อคิดดีๆจาก Amazing Storytelling ค่ะ เป็นอย่างไรกันบ้างคะคุณผู้ชมและคุณผู้ฟังทุกท่าน และนี่ก็คือสาระน่ารู้ที่ KORAPI นำมามอบให้ทุกท่านได้รับชมและรับฟังเหมือนอย่างเช่นเคยค่ะ ซึ่งแอดมินหวังว่าข้อมูลเหล่านี้จะเป็นประโยชน์สำหรับทุกท่านไม่มากก็น้อยนะคะ ซึ่งถ้าหากผิดพลาดประการใดต้องขออภัยมาณที่นี้ด้วยค่ะ หากคุณผู้ชมชื่นชอบเนื้อหาสาระต้นไม้มงคลว่านมงคล ความเชื่อสาระน่ารู้ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์และกดติดตาม เพื่อที่ท่านจะได้รับชมคลิปใหม่ๆก่อนใคร และเพื่อเป็นกำลังใจให้กับทางช่องของเราด้วยนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ